ห้องสมุดประชาชนอำเภอนาดูน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนาดูน ขอรายงานผลการจัดกิจกรรม การเรียนรู้ตลอดชีวิต ประจำเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ค่ะ ห้องสมุดประชาชนอำเภอนาดูน มีการรับสมาชิกใหม่ จำนวน ยี่สิบสอง คน ชาย สิบเอ็ด คน หญิง สิบเอ็ด คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด คน การให้บริการด้วยระบบ ไอ ซี ที มีบริการยืมคืน จำนวน ยี่สิบห้า ครั้ง มีผู้รับบริการ จำนวน ยี่สิบห้า คน มีการยืมคืนหนังสือ จำนวน สี่สิบห้า เล่ม กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในห้องสมุด เช่น กิจกรรมบ้านหลังเรียน มีผู้ร่วมกิจกรรม จำนวน ยี่สิบเจ็ด คน กิจกรรมครอบครัวรักการอ่าน จำนวน สี่ ครอบครัว กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในชุมชนประกอบด้วย หนึ่ง กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน มีจำนวนผู้รับบริการ ห้าร้อยสามสิบหก คน มีผู้ร่วมกิจกรรม จำนวน สามร้อยหกสิบห้า คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ณ ตลาดสดเทศบาลตำบลนาดูน มีผู้รับบริการจำนวน สามสิบ คน มีผู้ร่วมกิจกรรมจำนวน สี่สิบสอง คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ร่วมกับเครือข่าย เช่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน มีผู้รับบริการจำนวน เจ็ดร้อยหกสิบ คน มีผู้ร่วมกิจกรรมจำนวน สามร้อยสี่สิบ คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ ณ บ้านหนังสือชุมชน ได้แก่ บ้านหนังสือชุมชนบ้านหนองบัวน้อย ตำบลดงดวน บ้านหนังสือชุมชนบ้านโพทอง ตำบลหนองคู บ้านหนังสือชุมชน บ้านหนองบัวคู ตำบลหนองไผ่ และสกรระดับตำบลพระธาตุ ตำบลพระธาตุ มีผู้ร่วมกิจกรรมจำนวน เก้าสิบ คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ จำนวน ยี่สิบ เรื่อง มีผู้รับบริการจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน กิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน มีการจัดกิจกรรมร่วมกับบรรณารักษ์และครู มีการหมุนเวียนสื่อจำนวน เก้า ครั้ง และมีการประชาสัมพันธ์จำนวน สี่ ครั้ง รวมสถิติผู้รับบริการห้องสมุดประชาชนอำเภอนาดูน จำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด คน และมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สามร้อยเก้าสิบหก คน ห้องสมุดประชาชนอำเภอนาดูน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนาดูน ขอขอบคุณค่ะ